ว่าเครื่องบินกลางปีกออกเนี่ย
กางปีกพร้อมบิน
พร้อมบิน
ใช่ตัวนี้ของหมดชั่วคราว
พร้อมบินหรือพร้อมพร้อมบินหรือพร้อมชาร์จ
ใช่ อันนี้ของหมดชั่วคราวก็เลยจะมาบอกว่าตัวนี้ยังมีของอยู่นะตะกร้าเดียวกันเลย นี่อันนี้คือแนนตากแดดไว้ทั้งวันเลยทุกคน แบตเตอรี่ก็ได้มาเนี่ย3ก้อนนะคะ โดยที่ไม่ต้องชาร์จไฟบ้านนะ
มันใช้อะไรได้บ้าง
ชาร์จไฟบ้านได้แล้วก็ใช้เป็น
ไม่ถามมันใช้อะไรได้บ้าง
ก็นี่ไงก็จะมีไฟ LED แบบนี้นะมี4โหมดเลย
ไฟฉาย
ไฟฉายแบบนี้ แบบนี้มันจะเป็นแบบเนี้ย ไฟแบบสลัวสลัว แล้วก็จะเป็นสว่างขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็จะเป็นสว่างอีก
อือฮึ
แล้วก็จะมีกระพริบด้วยแบบนี้ มี4โหมด กดอีกครั้งปิด แล้วก็ข้างหน้านี่ก็ใช้งานได้กับแบบ PD อย่างนี้นะ C2C เห็นไหมมันขึ้นกำลังชาร์จ แต่อันนี้คือเราชาร์จเต็มแล้วแหละ
อือฮึ
แล้วก็อันนี้จะเป็น Type C USB นะ
USB
นี่ ปึ๊บ ขึ้นไหม
ชาร์จได้เห็นขึ้น
แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นการชาร์จที่เราเอาไว้แบบชาร์จเข้าเลย มันใช้งานได้ทั้ง DC แล้วก็ AC นะทุกคน
อือฮึ
เดี๋ยวจะใช้งาน
เปิดไอตัวนี้เห็นเปิดพัดลมอยู่นะ
จึ๊บใช่เปิดพัดลมได้ อันนี้จะเป็นไฟ DC
อือหือ AC
AC
ชาร์จแบบทั้งปลั๊กได้ทั้งแบบไม่มีหัวก็ได้
AC เข้าแล้วนี่อยู่ตูดมันเนี่ยเราเสียบแล้วพร้อมกันเลย ตัวนี้คือหน้าพกพามากถ้าใครไม่อยากยกของแบบหนัก แล้วก็ตอนนี้ของเหลือตัวนี้พอดีเลย
ตอนนี้ยังมีของตอนนี้ยังรอเติม
ใช่ ใช่อันนี้รอแป๊บนึงนะทุกคนรอก่อนแป๊บนึง แต่ตัวเนี้ยของพร้อมส่ง กดมาได้เลยค่ะ แบบนี้กางปีกพร้อมบิน จริงๆเราไม่ต้องกางเราไปวางอ่ะมันก็ได้แล้วทุกคนแต่ว่าถ้าเราอยากแบบรับแสงแดดแบบเต็มๆอ่ะกางออกอย่างเงี้ยเลย นี่ เลิศ ใครสนใจกดได้